ไฟ LED Ulanzi L E ศูนย์ ศูนย์ สอง ไฟ RGB สามร้อยหกสิบ สี และปรับอุณหภูมิแสง สองพันห้าร้อย เค เก้าพัน เค สำหรับวิดีโอบล็อกและภาพสินค้า ด้วยโหมดเอฟเฟกต์ยี่สิบ แบบและแบตเตอรี่ สี่พัน mAh ให้แสงสว่างที่คมชัดนานถึง เก้าสิบ นาที สวัสดีครับ แนะนำไฟ LED สำหรับใช้งานถ่ายภาพ ที่สตูดิโอของท่านครับ ไฟ LED Ulanzi L E ศูนย์ ศูนย์ สอง เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับถ่ายทำวิดีโอบล็อกและถ่ายภาพสินค้า ด้วยความสามารถในการปรับแสง RGB สามร้อยหกสิบ สี และอุณหภูมิแสง สองพันห้าร้อย เค เก้าพัน เค ที่หลากหลายรวมถึงโหมดเอฟเฟกต์ที่มีถึง ยี่สิบ แบบ เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานได้ มีแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน mAh ที่ให้การใช้งานนานถึง เก้าสิบ นาที เมื่อเปิดความสว่างสูงสุด ด้วยค่าความสว่างที่ สี่ร้อย ที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร และความแม่นยำของแสงที่ เก้าสิบห้า และ เก้าสิบห้า ทำให้ได้ภาพที่สมจริงและคมชัด น้ำหนักรวมเพียง สองร้อย กรัม และมีช่องเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่ที่รองรับการใช้งานกับขาตั้งไฟไม้เซลฟี่หรืออุปกรณ์ที่ต้องการ และมีแผ่นแม่เหล็กสำหรับความสะดวกในการติดตั้งบอดี้ของไฟเพิ่มความหลากหลายในการใช้งานได้อีก สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ